หาที่สุดมิได้ของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง โดยขอใช้โอกาสสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เสด็จพระราชดำเนินไปประทับที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ สภากาชาดไทย 162 เพื่อติดตามพระอาการทางระบบต่างๆ ความทราบทั่วกันแล้วนั้น ในช่วงที่ประทับที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ สภากาชาดไทย สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ทรงพระประชวรหลายครั้ง และคณะแพทย์ตรวจ 17 ตุลาคม พุทธศักราช 2568 สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง วันที่ 24 ตุลาคม พุทธศักราช 2568 นั้น รัฐบาลได้รับทราบด้วยความโทมนัสยิ่ง จึงเห็นสมควรประกาศดังต่อไปนี้ สถานศึกษาทุกแห่ง ลดธงครึ่งเสา เป็นเวลา 30 วัน ตั้งแต่วันที่ 25 ตุลาคม พุทธศักราช พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง อย่างสมพระเกียรติ และตลอดพระชนชีพของพระองค์ ทรงอุทิศพระวรกาย
พัน ทรงเป็นสายใยของแผ่นดินเพื่อร้อยรวมดวงใจไทย สถิตตราบนิจนิรันดร์ พระบารมีเคียงข้าง พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ในหลวงรัชกาลที่ 9 และได้รับพระราชทานนามจากสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณีพระบรมราชินีในรัชกาลที่ 7 ว่า สิริกิติ์
พระพุทธเจ้าพลตรีสาธิต เปยนนท์ ผู้บัญชาการกองกำลังผาเมือง ผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 3 ส่วนแยก 2 ตลอดจนข้าราชการสังกัดกองกำลังผาเมือง กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 3 ส่วนแยก 2 ที่ได้มาชุมนุมกันอยู่ณที่แห่งนี้ ต่างมีความโสมนัสเป็นอย่างยิ่ง และต่างน้อมจิตมั่นเพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีของอาณาประชาราษฎร์ ทรงตั้งพระราชปณิธานอันแน่วแน่ในการตามรอยพระยุคลบาท และทรงงานเคียงได้นำความผาสุกร่มเย็นไปทั่วทุกแห่งหน ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายจะขอสืบสานพระราชปณิธาน และยึดมั่นตามรอยพระยุคลบาท ด้วยความจงรักภักดี และน้อมนำแนวทางที่ได้พระราชทานไว้ เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวในการปฏิบัติตน และปฏิบัติหน้าที่ เพื่อประโยชน์สุขแก่ประเทศชาติ ราชบัลลังก์ และประชาชนสืบไป
สยามิน พระยศยิ่งยง
ตามที่คณะแพทย์ผู้ถวายการรักษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ได้ขอพระราชทานกราบบังคมทูลเชิญ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เสด็จพระราชดำเนินไปประทับที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ สภากาชาดไทย ตั้งแต่วันที่ 7 กันยายน พุทธศักราช 2562 เพื่อติดตามพระอาการทางระบบต่างๆ ความทราบทั่วกันแล้วนั้น ในช่วงที่ประทับที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ทรงพระประชวรหลายครั้ง และคณะแพทย์ตรวจพบความผิดปกติทางระบบต่างๆ ทำให้คณะแพทย์ต้องถวายการรักษาอย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่วันที่ 17 ตุลาคม พุทธศักราช 2568 สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ทรงพระประชวรจากภาวะติดเชื้อในกระแสพระโลหิต แม้ว่าคณะแพทย์จะถวายการรัก
เป็นสายใยของแผ่นดินที่ร้อยรวมดวงใจไทยสถิตตราบนิจนิรันดร์ ด้วยตลอดระยะเวลาอันยาวนานหลายทศวรรษพระองค์ทรงเป็นคู่พระบารมีเคียงข้างพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร
และลำดับต่อไป
ตามประกาศสำนักพระราชวัง เรื่องสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง สวรรคต เมื่อวันศุกร์ที่ 24 ตุลาคม 2568 นั้น ข้าพระพุทธเจ้าพลตรีสาธิต ปิยนนท์ ผู้บัญชาการกองกำลังผาเมือง ผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 3 ส่วนแยก 2 ตลอดจนข้าราชการสังกัดกองกำลังผาเมือง กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 3 ส่วนแยก 2 ที่ได้มาชุมนุมกันอยู่ณที่แห่งนี้ ต่างมีความโสมนัสเป็นอย่างยิ่ง และต่างน้อมจิต มั่นเพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดี และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ อย่างหาที่สุดมิได้